ประโยชน์ของ amino brown สารปรับสภาพดิน เพื่อการทำนา ข้อที่ 1 ช่วยในการย่อยสลายฟางและตอซัง ให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ทดแทนการเผาทำลายฟางและตอซังทำให้ชาวนาไม่เสี่ยงถูกจับปรับหลักหมื่น และยังช่วยรักษาสภาพหน้าดินของเรา แถมยังช่วยลดโลกร้อนครับผม ข้อที่ 2 สภาพดินที่มีลักษณะแข็งด้านกระด้าง เกิดจากสภาพดินที่เสื่อมโทรม amino brown จะช่วยทำให้ดินร่วนซุยขึ้น เหมาะต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวกินปุ๋ยเก่งขึ้น และการสลายของฟางและตอซัง ยังช่วยเพิ่มปุ๋ยในดินได้มากขึ้นอีกด้วย ทำให้ต้นข้าว สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 3 amino brown ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง และยังช่วยแก้ปัญหา น้ำสนิม น้ำเค็ม น้ำที่มีสารตกค้างต่างๆ ซึ่งจะส่งผลทำให้ต้นข้าวแคระแกน ไม่กินปุ๋ย การเจริญเติบโตต้องหยุดชะงัก การใช้ amino brown จะทำให้ปัญหาดังกล่าวหมดไป ข้อที่ 4 ปัญหาวัชพืชและข้าวดีดข้าวเด้ง การใช้ amino brown ในการย่อยสลายฟางและตอซัง ยังส่งผลทำให้เมล็ดข้าวที่หลุดร่วง เกิดการเปื่อยยุ่ย ไม่ว่าจะเป็นข้าวใหม่ ข้าวปน ข้าวดีด ข้าวเด้ง และเมล็ดวัชพืชต่างๆ ที่ตกค้าง ใช้ amino brown หมักเพียงแค่ 7-10 วัน ปัญหาวัชพืชและข้าวดีดข้าวเด้ง จะค่อยๆหมดไปอย่างแน่นอน
เกษตรกรชาวนา ตัดสินใจใช้ amino brown แก้ปัญหาต่างๆ ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต
และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ